บันทึกไทยเบฟหน้านี้เพื่อการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้สังคม กับพิธีมอบประกาศนียบัตร โครงการสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่เพื่อสังคม รุ่นที่สองและรุ่นที่สาม โครงการสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่เพื่อสังคม เป็นหลักสูตรแรกของประเทศไทย ที่เน้นสร้างผู้ประกอบการหน้าใหม่ ให้มีประสบการณ์ในการสร้างและบริหารธุรกิจจริง มีจริยธรรม คุณธรรม และความรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งคือสิ่งที่จะปลูกฝังลงไปในตัวนักศึกษาโครงการนี้ทุกคน
ห้า ปีที่เราทำโครงการนี้มาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับธุรกิจที่เขามาเสนอวันนี้มีทั้งธุรกิจที่เริ่มต้นจากศูนย์เลยก็มีนะครับคิดเองอยากทำแล้วธุรกิจที่ทำต่อจากครอบครัวเดิมที่บ้านก็มีบางทีที่บ้านเนี่ยทำอยู่แล้วแต่คุณพ่ออาจจะเป็น generation ซึ่งมีความคิดในเชิงที่เป็นการค้าขายรุ่นเก่าลูกมาเอ๊ะทำไมคุณพ่อไม่ทำแบบนี้ก็เอาธุรกิจของคุณพ่อนี่แหละมาคิดในรูปแบบใหม่มีการพัฒนาขึ้นก็เป็นอะไรที่น่าสนใจครับ
นอกเหนือจากความรู้ความสามารถในการทำธุรกิจแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ไทยเบฟให้ความสำคัญเสมอมา คือการปลูกฝังและส่งเสริมให้นักศึกษาคำนึงถึงสังคมด้วย
ตอนที่ได้เงินทุน สองหมื่น บาทมาที่ได้รับการสนับสนุนจากทางมูลนิธิสิริวัฒนภักดีนะครับก็อาจารย์จะมองว่ามันยังค่อยเป็นไปไม่ได้แต่อาจารย์ก็อยากให้เราได้ลองทำนะครับในช่วงของการทำธุรกิจ สองหมื่น ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่นักศึกษาเนี่ยได้เรียนรู้ตัวผมเองก็ออกไปเรียนรู้ออกไปทำเต็มที่ก็คือเป็นช่วงที่เหนื่อยมากนะครับแต่ว่าการที่จะไปเป็นผู้ประกอบการเนี่ยนะครับผมมันมีสิ่งหนึ่งบางๆแค่นั้นเองนะครับระหว่างผู้ประกอบการที่ ล้มเหลวกับผู้ประกอบการที่สำเร็จคือการลงมือทำด้วยวิธีคิดที่ถูกต้องเหมาะสมแค่นั้นเอง
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน